สวัสดีครับ วันนี้มารีวิว unbox แกะกล่อง แผง solar cell 1 mono 100 วัตต์กันครับผม นี่สั่งมาจากใน Shopee นะครับ มาแกะดูกันเลยครับ สภาพกล่องก็ยังโอเคอยู่ครับ การขนส่ง ไม่มีรอยบุบ รอย แตกรอยถลอกสักเท่าไหร่ครับ ถือว่าอยู่ในระดับ ดีเลยทีเดียวครับผม สำหรับการขนส่ง ฝนตกด้วยครับวันนี้เดี๋ยวเรามา ลองทดสอบ เวลาตอนฝนตกดูครับว่าจะมีไฟออก หรือเปล่าครับผม ออกมาแล้วครับ โอ้โห สภาพด้านหน้าก็ โอเคครับ ไม่มีอะไรเสียหายครับ ด้านหลังอ๋อโอเคครับผม มี สาย มี nameplate Maximum Power 100 วัตต์ Max Volt 18.6 โวลต์ Max Power Current 5.38 แอมป์ Mono S ก็ สภาพ โอเคเลยทีเดียวครับ 5 ดาวไปเลยครับผม ครับแล้วก็มาต่อที่สายไฟเลยครับ สายไฟ เป็นขนาด 20 เมตรครับ เส้นละ 10 เมตร เจ้านี้ก็ราคาถูกที่สุดครับ เป็น ขีดละ 10 เมตร ก็ สภาพโอเคครับขนาด กับมีปลั๊กให้สองข้างครับเดี๋ยวเราต้องตัด ข้างนี้ออกข้างหนึ่งเอาไปใส่กับ charger นะครับเดี๋ยว review ต่อกับ charger ตอนที่ฝนตกเนี่ยครับผมทดสอบว่ามีไฟออกไหมครับ ครับก็มาถึง charger ครับ control charger ตัวเล็กนิดเดียวเองครับ <laughs> ในรูปจะตัวใหญ่กว่านี้สักหน่อยแต่ว่าของจริงตัวเล็กนิดเดียวครับ นี่ครับ สั่งมาขนาด20 แอมป์ครับเพราะว่าราคามันเท่ากับ10 แอมป์ครับ จริงๆแค่ จากการคำนวณ10 แอมป์มันก็เพียงพอครับแต่ว่าพอดี ราคามันเท่ากันกับขนาด10 แอมป์ผมก็เลยเลือก20 แอมป์มาครับ มาดูกันครับ ก็ สภาพการส่งการอะไร ความเร็วอะไรก็โอเคครับก็5ดาวไปอีกครับผม เดี๋ยวผมแกะ ขั้วที่เขาเข้ามาให้ด้านนี้ออกครับ เพื่อจะไว้ใช้งานในคราวหน้าได้ นี่ครับออกมาแล้ว ตอนแรกว่าจะตัดทิ้งครับก็มัน จะเสียของก็เลยจะลองแกะดูก็แกะได้ครับ อ๋อนี่เขาย้ำมาแล้ว <laughs> ไม่แน่อาจจะต้องตัดทิ้งจริงๆครับ ครับเดี๋ยวลองแงะดูก่อนครับว่ามันจะออกไหม อ๋อออกครับ แงะได้ครับ นี่ครับเรียบร้อย เดี๋ยวแงะอีกเส้นหนึ่งเดี๋ยวก็ลองต่อกันครับ นี่ครับตรงนี้ก็สามารถคลายออกได้นะครับ วิธีการ ถอด ขั้วที่เขาร้านเขาจำมาให้ครับ แล้วก็ใช้ไขควงค่อยๆแงะ ระวังไขควงทิ่มมือครับ นี่ผมใช้ไขควงเช็คไฟตัวที่ปากมันเสียครับ ปากตัวที่ปากเสียมาแงะ ถ้าตัวดีๆอาจจะเสียอีกครับ ก็เก็บตัวที่ปากเสียไว้ใช้งาน ประเภทนี้ครับ เรียบร้อยครับ แล้วก็เก็บ ของเดิม เข้าที่ไว้ครับเผื่อโอกาสหน้าได้ใช้งาน ต่อไปครับ โอเคครับเดี๋ยวต่อดูกันเลยครับ โอเคครับลองมาต่อดูกันเลยครับ ด้านนี้เอา ขั้วเขาจะกลับข้างกันอยู่ครับด้านนี้เป็น ตัวเมียด้านนี้เป็นตัวผู้อะไรประมาณนี้ครับ เรียบร้อย เสร็จแล้วมาต่อ ไฟเข้าที่ตัว charger ครับ เขามีภาพ ให้ครับว่าแผง solar cell ใส่ตรงนี้ ขออภัยเดี๋ยวเราต้องเช็คดูอีกทีครับว่า ด้านไหนเป็นด้านบวกด้านไหนเป็นด้านลบ จะเช็คยังไง อ๋อนี่ครับก็มีเครื่องหมายบวกไว้ให้ที่ ขั้วครับ ด้านที่เป็นตัวผู้นี้บวกครับ ส่วนด้านออกที่เป็นตัวเมียนี้ เป็นลบ นี่บวก เดี๋ยว บวกนี่มันเขาบังคับให้เป็นสายดำนะเพราะว่าขั้วมันเป็นอย่างนี้ หรือว่าเราอาจจะ ถอดขั้วด้านผิดเอาไม่เป็นไร เราก็ใช้ตามบวกเลยครับ ก็ต่อครั้งแรกเหมือนกันครับ <laughs> ก็เลยไม่ได้เช็คให้ดีว่า จะถอด ขั้วบวก หรือว่าขั้วลบ ออกอะไรครับ ก็ไม่เป็นไรครับใช้ บวกดำก็ได้ครับเพราะว่าเราทำเองครับไม่มีใครมายุ่งกับเราอยู่แล้ว เราก็จำเอาครับ นี่ครับต่อสายเสร็จเรียบร้อย ในมิเตอร์เขาแจ้งว่า กำลัง มีไฟออกมาที่แบตเตอรี่แล้วครับแต่ว่าเรายังไม่ได้ต่อเข้าแบตเตอรี่ มีไฟ 19.5 โวลต์ครับ ในขณะที่ฝนตกครับ เดี๋ยวผมปรับกล้องให้ดู นี่นะครับข้างนอกบ้านฝนตกอย่างนี้นะครับ ฝนตกปล่อยเปาะแปะเปาะแปะอยู่ครับ ก็ มีไฟออกมา 19.5 โวลต์นะครับในขณะที่ฝนตก เดี๋ยวลองทดสอบ เอาหลอดไฟ USB กำลังไฟ 7 โวลต์มาลอง เสียบที่พอร์ต USB ดูครับ อันนี้ก็ ไฟ USB นี้ก็สั่งจาก Lazada ครับ ไฟ USB กับ charger นี้ สั่งจาก Lazada ครับส่วนแผงแล้วก็สายไฟ อุปกรณ์อื่นๆสั่งจาก Shopee ครับ ก็ที่สั่งมาก็ยังไม่เจอปัญหาเลยครับสภาพโอเคหมด อุ้ยขออภัย โอ้ยหลอดไฟตกซะแล้ว นี่ครับลองเสียบ ช่อง charger ดู มีไฟติดนะครับ <laughs> มีไฟติดแต่ว่าที่ control ไม่มีตัวเลข 19.5 โวลต์ นี่ครับ มีไฟติดครับ เพราะว่าไม่มีแดดนะครับช่วงนี้ ก็มีไฟมาบ้างนิดหน่อยครับ ตาม สมควรกับบรรยากาศที่ไม่มีแดดครับผม ก็ ครับเดี๋ยวเราลองมา เสียบกับ ที่ชาร์จแบตมือถืออีกอย่างนะครับ ว่าขณะที่ฝนตกแบบนี้ อ๋อตอนนี้ไฟเป็น 19.7 โวลต์แล้วครับว่า จะชาร์จมือถือได้ไหมครับ สรุป ชาร์จมือถือได้นะครับ นี่ครับ มีฟ้าผ่า มีรูป ฟ้าผ่าที่ชาร์จที่กล่อง ขออภัยที่แบตเตอรี่นะครับ ชาร์จแบตได้นะครับ ครับเมื่อกี้เราทดสอบ ชาร์จมือถือพร้อมกับหลอดไฟ USB ไปมันหลอดมันใช้ได้เพียงอย่างเดียวนะครับ อันนี้งั้นเดี๋ยวเรามาทดสอบชาร์จมือถือ2เครื่องดูครับ นี่เครื่องนี้ ชาร์จแล้วนะครับ ไฟยังเหลืออยู่ 6.3 ก็เสียบ ชาร์จ2เครื่องพร้อมกันครับ นี่นะครับ เครื่อง i5 นี่ก็ตึงมาแล้วครับ นี่นะครับ ชาร์จพร้อมกันได้ อาจจะเป็นที่สาย นี่นะครับ ชาร์จพร้อมกันได้ 2 เครื่องครับมี USB 5 โวลต์ 2 ช่องก็เสียบ สามารถเสียบชาร์จได้พร้อมกัน2เครื่องครับ ในขณะที่ ฝนยังตกอยู่นะครับ เนี่ยครับ แดดยังไม่มีนะครับฝนยัง โปรยปลายอยู่ครับ สามารถ ทดสอบสามารถต่อ USB ชาร์จไฟแบตเตอรี่ได้2เครื่องพร้อมกันครับ ก็ รีวิว เบื้องต้นแค่นี้ครับเดี๋ยวติดตาม ต่อเพื่อใช้ไฟในบ้านกันครับผม ก็ กดติดตามไว้ด้วยครับผมเพื่อไม่พลาด ครับเดี๋ยว ฝากไว้แค่นี้ก่อนครับคลิปนี้เดี๋ยว รอชมกันคลิปหน้าครับ